จัดแบบว่าตูมเดียวอลังการเนี่ยแน่เนี่ยแน่ขอตูมเดียวอลังการเลยอะ นั่นเข้าช่องเดียวเฮ้ย เยเคเต็มแผง มาว่ะเพื่อน 6,030 บาท ครบแล้วนะเพื่อน 10K นะ
คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 2 ขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับวันนี้มาเจอกับพี่วัวเหมือนเดิมนะเพื่อนค่าย PG นะ ค่าย PG กับพี่วัวเหมือนเดิมนะเพื่อนเอาเข้ามา 20,000 นะกีไปแอบเล่นมาหน่อยหนึ่งนะเพื่อนนะ ก่อนจะอัดนะ มาเดี๋ยวเราจะลองหัวกันนะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนเลยเหรอ มังหลอหลอกGG789 นะเพื่อนมีโปรอยู่นะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณ10ว่ะคูณ10ว่ะ คูณ10ว่ะ แล้วก็ไม่เข้า มา เดี๋ยวเราจะหวดกันเลยนะ บอกโปรยังไม่จบเลย <laughs> เหี้ย ฝากมาด้วยนะเพื่อน โปรยุทธใหม่นะเพื่อนรับ30นะเพื่อนเครดิต30 บาทนะเพื่อนมาเฮ้ยโดดแล้วโดดแล้วไม่โดด ไม่โดดว่ะเพื่อนตอนแรกนึกว่าจะโดด แม่งไม่โดด มา เดี๋ยวเราหัวจะเลยเพื่อนมา บูครับบูครับ มาดิครับ ก็มาดิครับ ปรับเบ็ด10 บาทเอานะเพื่อน50ไป50ไป มาแล้ว ไม่มา ไม่มา หล่อหลอกจัดเลยครับ มาแล้ว เรามา250นะเบ็ด ว่าแค่นี้ไม่พอว่ะเพื่อน50 บาทไม่พอเราอ่ะ นั่นแหละไอตัวนี้ล้อหลอกดีด้วยเบ็ด100ไปเพื่อนมา เบ็ด100เลย ไปดิครับมาแล้วครับเพื่อนมาแล้วครับและโดดมาแล้วครับ มาแล้วคูณ10ด้วยคูณ10ด้วย มาดิมาดิ ผูก็ได้วะ ผูก็ได้วะเพื่อน เออ อ่ะแล้วไม่คูณ10แล้ว270ไอ้ยะเค กูจะรู้อ่ะกูลุ้นตั้งนาน bet กูก็ bet ละ100แล้ว มา จะโดดก็โดดเลยหนู อย่ามาหย่องแหยงจะโดดก็โดดเลย เออมันต้องอย่างนั้นดิมันต้องอย่างนั้นดิ ผู้เข้าไม้เต็มเงี้ยงเลยมา เอออ่างเปาก็ได้เข้าไม้เต็มเงี้ยงเลยคูณ10ไป เออคูณ10อยู่แล้วล่ะ สาดมาสาดมาดิ เฮ้อเหนื่อยใจ โอ้โหเหี้ยเข้แม่งล้อหลอกบ่อยว่ะ เหี้ยผมว่าวันนี้แม่ง ล้อหลอกผมบ่อยไปปะเนี่ย เฮ้ย สาดเทอร์โบเลยแล้วกันเพื่อนสาดเทอร์โบเลยแล้วกัน auto ไป10ก่อน 1,000 บาทแล้วนะ ใส่โบก่อนยัดโบก่อน10 ดอก เยเคมาว่ะ 4,000 เพื่อนมาแล้วครับ 4,000 4,000 แรกของพวกเราเพื่อน มา เฮ้ยโดดโดดโดดเออ จัดดิจัดดิ จัดดิ จัดแบบว่าตูมเดียว อลังการเออเนี่ยแน่เนี่ยแน่ขอตูมเดียวอลังการเลยอะ นั่งเข้าช่องเดียวเฮ้ย เยเคเต็มแผง มาว่ะเพื่อน 6,030 บาท ครบแล้วนะเพื่อน 10K นะ 10K ครบแล้วนะ เยเค เอาแค่นี้ก่อนว่ะเพื่อน เอาแค่นี้พอว่ะครับ 10K ตามเป้าหมายของพวกเรานะเพื่อนนะ ฝากไว้ด้วยนะ GG789 นะเพื่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ